นี่ นี่
ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ คุกกี้คุกกี้คุกกี้ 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 จ้าเอ๋ ฮะเอ๋เอ๋กล้องดิ เอ๋กล้องดิ Ten จ้าเอ๋กล้องดิ ฮะเอ๋กล้องดิ Ten คุยกับกล้องดิลูก ฮะคุยกับกล้องดิโอ้โอ
คุยติดคุยอ่ะอู้หูกูกู อ่ะกูกู
Ten
อ่ะกูกูดิ อ่ะกู
Ten
อ่ะกูกู เอาใหม่ป่ะเอาใหม่ป่ะ
คุยดิ โอ้
เอาใหม่ป่ะหายเหนื่อยยัง หายเหนื่อยยัง
ฮะ
หายเหนื่อยยัง
เหนื่อยยังหายเหนื่อยยัง
อ่ะอือแล้ว
เบ่งจะเบ่งขี้แล้วเนี่ย ถ้าจะเบ่งขี้แล้ว
อือละอือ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 ละอ่ะอือละอ่ะ อือ อืออือละ อ่ะอืออืออือ อือ อือป่ะ อือป่ะลูก มองดูจะอื้อป่ะเนี่ย
หน้าแดงๆแล้วนะเบ่งฮะ หืม จะความอีกเหรอหืม
อื้อ อื้อป่ะ อื้อหรือเปล่า อื้อเปล่า ไป
อ่ะอ่ะ
ไป อ่ะก้นใหญ่อ่ะ อ่ะก้นใหญ่อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
เอ้ ย
อ่ะ
ไหน
ต้องช่วยผลักก้นมันหน่อยก้นมันใหญ่
ฮะ แก
อืม
อืม
ไหนยายดูสิ ไม่มีอ่ะ
แน่ ชอบเหรอ ชอบเปล่า ฮะ
มันต้องหาอะไรมาลอง
ชอบเปล่า
ที่นอนเนี่ยมันมันไม่มีอะไรแข็งๆมาลอง
ฮะ ทำไมเอาอะไรแข็งๆมาลอง